ตอนที่ 1 กำเนิดปัญญาที่ซ่อนคม สองสุดยอดกุนซือแห่งยุคสามก๊ก มังกรหลับจูกัดเหลียงผู้สง่างาม และหงส์อ่อนบังทอง ยินดีต้อนรับสู่ MixlifeJourney อีกครั้งครับ ในยุคแห่งความโกลาหลของสามก๊ก มีคำกล่าวขานถึงอัจฉริยะคู่หนึ่ง ที่ฟ้าส่งมาให้แผ่นดิน คนแรกคือ จูกัดเหลียงหรือขงเบ้ง ผู้สง่างาม เปรียบดังมังกรหลับ ที่รอวันทะยานขึ้นสู่ฟ้า ส่วนอีกคนหนึ่งคือ พังถ่งหรือบังทอง ที่เราจะเล่าเรื่องราวของเขาในวันนี้ ชายผู้ที่ถูกขนานนามว่า หงส์อ่อน แต่รูปลักษณ์ภายนอกกลับทำให้ผู้คนเมินหน้าหนี คุณเชื่อในพลังของสมองมากกว่าภาพลักษณ์ภายนอกหรือไม่ ถ้าใช่ เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับบังทอง ชายผู้ใช้ความอัปลักษณ์ของตนเอง เป็นบททดสอบความจริงใจของผู้นำทุกคน ชีวิตอันโดดเดี่ยว บังทองเติบโตขึ้นมาพร้อมกับปัญญาที่ล้ำลึกเกินวัย แต่โชคชะตามิได้มอบรูปลักษณ์ที่สง่างามให้เขา ในสังคมที่ยกย่องความหล่อเหลาและสง่าราศี เขาจึงถูกมองข้ามจากคนทั่วไปอย่างง่ายดาย แต่เขาไม่ได้ใช้ความโดดเดี่ยวนั้นไปกับการโกรธแค้น แต่ใช้มันไปกับการสังเกตและศึกษาโลกอย่างเงียบงัน จนกระทั่งวันหนึ่ง บังทองตัดสินใจเดินทางไปเยี่ยมซือมาหุย ปรมาจารย์ผู้รอบรู้ที่ซ่อนตัวอยู่ในป่าเขา เมื่อบังทองไปถึง ซือมาหุยเห็นรูปลักษณ์ที่ธรรมดาของเขา ก็ไม่ได้ให้การต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ แต่เมื่อทั้งสองเริ่มสนทนากัน ปัญญาที่พรั่งพรูออกมาจากบังทอง ก็ทำให้ซือมาหุยถึงกับต้องลุกขึ้นยืนคารวะ ปรมาจารย์ท่านนี้ประจักษ์ในความสามารถของเขาอย่างถ่องแท้ ฉายาอันยิ่งใหญ่ ซือมาหุยได้มอบฉายาอันยิ่งใหญ่ให้เขาว่า หงส์อ่อน พร้อมกับคำพูดที่สั่นสะเทือนไปทั้งแผ่นดินว่า มังกรหลับและหงส์อ่อน หากได้คนใดคนหนึ่งมาครอง ก็จะสามารถครอบครองแผ่นดินได้ หงส์อ่อนคือสัญลักษณ์ของความสามารถที่ยังไม่สมบูรณ์ แต่พร้อมจะสยายปีกอย่างยิ่งใหญ่ที่สุด ปัญญาเป็นอาวุธ บังทองมิได้พยายามหลบเลี่ยงรูปลักษณ์ที่ผู้คนมองว่าอัปลักษณ์ แต่เขาใช้มันเป็นเครื่องกรอง เขาต้องการหาผู้นำที่สามารถมองทะลุเปลือกนอก และเห็นแก่นแท้ของปัญญาที่อยู่ภายในเขาได้จริงๆ เขาจึงมุ่งหน้าออกสู่โลกกว้างเพื่อพิสูจน์ตนเอง บังทองสอนเราว่า การยอมรับในสิ่งที่ตนเองเป็น คือก้าวแรกของการเป็นผู้ยิ่งใหญ่ เขาเตรียมปัญญาของเขาให้พร้อม แล้วปล่อยให้รูปลักษณ์ภายนอก เป็นบททดสอบความจริงใจของโลกใบนี้ ตอนที่2บททดสอบที่ล้มเหลว การถูกปฏิเสธอย่างเย็นชาที่กังตัง ความหวังครั้งแรกของหงอ่อน คือการไปรับใช้ซุนกวน ผู้นำที่ยิ่งใหญ่แห่งกังตัง แต่เมื่อปัญญาที่ซ่อนคมมาเผชิญหน้ากับความเย่อหยิ่งที่ยึดติดกับภาพลักษณ์ การทดสอบครั้งแรกจึงจบลงด้วยความผิดหวัง คุณจะทำอย่างไร เมื่อความสามารถของคุณถูกตัดสินด้วยสายตา นี่คือเรื่องราวที่บังทองต้องเผชิญหน้ากับอคติที่รุนแรงที่สุด การเข้าสู่ค่ายซุนกวน บังทองเดินทางมาถึงกังตังในช่วงหลังศึกเซ็กเพกซึ่งเป็นช่วงที่เขามีส่วนร่วมอย่างลับๆ เขาเข้าพบซุนกวนด้วยความมั่นใจในปัญญาของตนเอง แต่เมื่อเขาเดินเข้าสู่ท้องพระโรง บรรดาขุนนางและซุนกวนเองก็แสดงท่าทีเมินเฉยอย่างเห็นได้ชัด อคติที่ปิดกั้นปัญญา ซุนกวนมองเห็นแค่รูปลักษณ์ที่ดูไม่น่าเชื่อถือของเขา ไม่มีความสง่างามเหมือนจิ๋วยี่ที่เป็นกุนซือคู่ใจเก่าทำให้ซุนกวนปิดใจที่จะรับฟังสิ่งที่บังทองพูด แม้บังทองจะพยายามนำเสนอความคิดเชิงกลยุทธ์ที่ล้ำลึกเพียงใด ซุนกวนก็ไม่สนใจ การถูกปฏิเสธอย่างสิ้นเชิง ซุนกวนตัดสินใจอย่างรวดเร็วและเด็ดขาดที่จะปฏิเสธบังทอง หรือเสนอตำแหน่งเล็กน้อยที่ห่างไกลจากอำนาจ นี่คือการตัดสินใจที่ผิดพลาดครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ของกังตัง บังทองตระหนักว่าซุนกวนขาดวิสัยทัศน์ที่จะมองทะลุเปลือกนอก มุ่งหน้าสู่เล่าปี่ บังทองจากกังตังมาอย่างเงียบๆ เขาไม่ได้โกรธแค้น แต่เข้าใจในธรรมชาติของผู้นำที่แตกต่างกัน เขาจึงมุ่งหน้าไปอย่างเล่าปี่ ผู้ที่ขึ้นชื่อด้านคุณธรรมและความเมตตา บังทองเชื่อว่าคุณธรรมและความเมตตาของเล่าปี่อาจจะเป็นประตูบานเดียวที่เปิดรับปัญญาที่ซ่อนเร้นของเขาได้ การถูกปฏิเสธนี้เป็นบทเรียนของบังทองว่า ความเย่อหยิ่งจากภาพลักษณ์ภายนอกสามารถปิดกั้นโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตได้ แต่การทดสอบของเขายังไม่จบสิ้น เขาพร้อมแล้วที่จะพบกับเล่าปี่ ตอนที่ 3 เดิมพันด้วยความเกียจคร้าน กลยุทธ์ 100 วัน พิสูจน์คุณค่า หลังจากถูกปฏิเสธอย่างเย็นชาที่กังตัง หงอ่อนมุ่งหน้าสู่เล่าปี่ ผู้นำที่ขึ้นชื่อเรื่องคุณธรรม แต่แม้แต่เล่าปี่เองก็ยังมีความไม่มั่นใจในตัวเขาอยู่บ้าง บังทองจึงต้องใช้กลยุทธ์ที่เฉียบขาดเพื่อทำลายความสงสัยนี้ นั่นคือการเดิมพันด้วยความเกียจคร้านอย่างมีกลยุทธ์ คุณจะทำอย่างไรเมื่อรู้ว่าตนเองมีปัญญาที่ยิ่งใหญ่ แต่กลับถูกลดคุณค่าลง เหลือเพียงตำแหน่งเล็กน้อย บังทองสอนให้เรารู้ว่า การอยู่เฉยๆอย่างมีกลยุทธ์ ก็เป็นหนทางพิสูจน์ตนเองได้ ตำแหน่งที่ต่ำต้อย เล่าถึงการที่บังทองได้รับการต้อนรับที่ดีกว่าซุนกวน แต่เล่าปี่เองก็ยังมีความไม่มั่นใจในรูปลักษณ์และวัยของเขา จึงแต่งตั้งเขาเพียงเป็นนายอำเภอเล่อหยาง ซึ่งเป็นตำแหน่งเล็กน้อยที่สุด บังทองรับตำแหน่งนั้นอย่างเงียบๆ โดยไม่มีการปริปากบ่น ท่าทีที่สงบของเขาทำให้เล่าปี่เองก็แปลกใจ ความเกียจคร้านที่จงใจ บรรยายฉากที่บังทองรับตำแหน่ง แต่กลับไม่ทำงานใด ๆ เลยเป็นเวลากว่า 3 เดือน หรือเกือบ 100 วัน แทนที่จะบริหารจัดการงานในอำเภอ เขาใช้เวลาไปกับการนอนหลับ การดื่มสุรา หรือการสังเกตการผู้คนในท้องถิ่น เขาปล่อยให้คดีความของราษฎรคั่งค้างมากมาย จนถึงขั้นมีประชาชนร้องเรียนอย่างรุนแรง เล่าถึงความโกรธและความผิดหวังของเล่าปี่ที่ได้ยินข่าวนี้ ซูเจี้ยนมาตรวจสอบ เล่าถึงการที่เล่าปี่ไม่สบายใจ จึงส่งซูเจี้ยนที่ปรึกษาผู้ใกล้ชิดมาตรวจสอบการทำงานของบังทอง บรรยายความตึงเครียดของสถานการณ์ เมื่อซูเจี้ยนมาถึงโรงพิพากษา และพบว่าบังทองยังคงมีท่าทีสบายๆท่ามกลางเอกสารที่กองท่วมหัว บังทองหัวเราะอย่างเงียบๆเมื่อรู้ว่าแผนการของตนได้ผลแล้ว เพราะนี่คือการบีบให้ผู้นำต้องหันมามอง การเปิดเผยความสามารถในครึ่งวัน บรรยายฉากที่น่าตื่นตาตื่นใจ ที่บังทองเปิดเผยความสามารถอย่างกระทันหัน เขาเรียกเจ้าหน้าที่ทั้งหมด และเริ่มจัดการคดีที่คั่งค้างทั้งหมดเสร็จสิ้นภายในเวลาเพียงครึ่งวัน เล่าถึงวิธีการตัดสินที่รวดเร็ว ชัดเจนและเป็นธรรม สามารถระบุผู้กระทำผิดและผู้บริสุทธิ์ได้อย่างแม่นยำทำให้สูเจี้ยนและคนที่มาสังเกตการณ์ต้องตกตะลึงในความสามารถที่ถูกซ่อนไว้ การขอโทษและการแต่งตั้ง เล่าถึงการที่เล่าปี่รู้สึกผิดอย่างรุนแรง เมื่อได้รับรายงานจากสูเจี้ยน และฉากที่เล่าปี่เดินทางไปขอโทษบังทองด้วยตนเองอย่างจริงใจ การแต่งตั้งบังทองเป็นกุนซือทัดเทียมขงเบ้งทันที ซึ่งเป็นการยอมรับในปัญญาที่แท้จริง เหนือรูปลักษณ์ภายนอก บังทองได้สอนเราว่า การพิสูจน์ตนเองบางครั้งต้องใช้ความฉับไวที่เหนือกว่า เขาใช้การไม่ลงมือทำอย่างมีกลยุทธ์ เพื่อบีบให้ผู้นำต้องเห็นคุณค่าที่แท้จริงของเขา นี่คือบทพิสูจน์ที่ว่าความสามารถที่แท้จริงจะเปล่งประกายออกมาเสมอเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสม ตอนที่ 4 แผนโซ่ตรวน จุดตายในความมั่นใจของโจโฉ ก่อนที่บังทองจะมาเป็นกุนซือคู่ของเล่าปี่ เขาได้สร้างชื่อเสียงอันลือลั่นไว้แล้ว ในสมรภูมิที่เปลี่ยนประวัติศาสตร์ของจีน นั่นคือศึกเซ็กเพ็ก ด้วยกลยุทธ์ที่เรียบง่าย แต่ทำลายความมั่นใจของศัตรูได้อย่างสิ้นเชิง คุณจะทำลายกองทัพที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในแผ่นดินได้อย่างไร บังทองสอนเราว่า ไม่จำเป็นต้องใช้กำลัง แต่ให้ใช้ความเย่อหยิ่งของศัตรูเป็นอาวุธในการทำลายตนเอง ปัญหาใหญ่ของโจโฉ บรรยายภาพกองทัพเรืออันยิ่งใหญ่ของโจโฉที่เดินทางลงใต้ มีจำนวนพลเรือนมหาศาล แต่ต้องเผชิญกับปัญหาที่ไม่มีทางแก้ไขคือ ทหารจากภาคเหนือเมาเรืออย่างรุนแรงทำให้ไม่สามารถรบได้อย่างมีประสิทธิภาพ ความหงุดหงิดของโจโฉที่ต้องหาทางแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วน การเข้าสู่ค่ายโจโฉ เล่าถึงการที่บังทองเข้าสู่ค่ายโจโฉในบทบาทที่ได้รับมอบหมาย หรือสมรู้ร่วมคิดกับจิวยี่ บรรยายถึงการที่โจโฉต้อนรับเขาอย่างดี และไว้ใจเขาอย่างง่ายดาย เพราะบังทองตรงเข้ามาแก้ปัญหาที่โจโฉกำลังหนักใจที่สุด การเสนอแผน โซ่ตรวน บรรยายฉากที่บังทองเสนอแผนผูกเรือทั้งหมดเข้าด้วยกันด้วยโซ่เหล็กอย่างละเอียด อธิบายว่าสิ่งนี้จะช่วยสร้างความรู้สึกมั่นคงเหมือนอยู่บนบก ทำให้ทหารหยุดเมาเรือและสามารถรบได้อย่างเต็มที่ การตอบรับของโจโฉและการดำเนินการ เล่าถึงความดีใจและชื่นชมของโจโฉที่ได้รับแผนนี้โดยไม่ทันคิดถึงภัยที่ซ่อนอยู่ เล่าถึงการสั่งการให้ดำเนินการผูกเรืออย่างเร่งด่วน ท่ามกลางความโล่งใจของทหาร โจโฉถูกความมั่นใจในชัยชนะบดบังความคิดไปแล้ว การสร้างกับดักไฟ บรรยายถึงการที่บังทองตระหนักว่านี่ คือการสร้างจุดอ่อนเชิงระบบที่ร้ายแรงที่สุด การผูกเรือเข้าด้วยกันทำให้ทัพเรือโจโฉกลายเป็นกองเชื้อเพลิงขนาดใหญ่ที่รอวันถูกเผา ซึ่งจะทำงานร่วมกับการทำนายทิศทางลมของขงเบ้ง นี่คือกลยุทธ์ที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งของบังทอง ในการสร้างความเปราะบางให้กับศัตรู โดยที่ศัตรูคิดว่าเป็นชัยชนะ บังทองสอนเราว่า ผู้นำที่ประสบความสำเร็จมักถูกความมั่นใจที่เกินเหตุของตนเองทำลาย
ตอนที่ 5 ความลับของโซ่ตรวน ปฏิสัมพันธ์บังทองกับจิวยี่และโจโฉ แผนโซ่ตรวนเป็นแค่ฉากหน้า เบื้องหลังคือเกมจิตวิทยาที่บังทองเล่นกับผู้นำทั้งสองฝ่ายอย่างแนบเนียน นี่คือเรื่องราวของความไว้วางใจ การหลอกลวง และการทำงานร่วมกันของปัญญาที่ซ่อนเร้น คุณจะหลอกล่อศัตรูได้อย่างไร โดยให้เขารู้สึกว่านั่นคือแผนการที่ดีที่สุดของเขาเอง บังทองให้คำตอบผ่านการใช้สติปัญญาเป็นตัวหมาก ความไว้วางใจที่หายากของจิวยี่ เล่าถึงความสัมพันธ์ระหว่างบังทองกับจิวยี่ก่อนหน้านั้น จิวยี่ตระหนักถึงปัญญาที่ซ่อนเร้นของบังทองเป็นอย่างดี และเชื่อว่าบังทองจะสามารถทำลายทัพโจโฉได้ เล่าถึงข้อตกลงลับๆในการใช้บังทองเป็นตัวหมากสำคัญในการเดินเกมจิตวิทยา การแสดงบทบาทในค่ายศัตรู บรรยายถึงการที่โจโฉหลงเชื่อในความมั่นใจของตนเอง และเชื่อบังทองอย่างสนิทใจ เล่าถึงการที่บังทองต้องแสดงบทบาทที่น่าเชื่อถือในค่ายโจโฉเพื่อไม่ให้แผนถูกเปิดโผง เขาต้องระมัดระวังทุกฝีก้าวในค่ายของศัตรู การออกจากค่ายโจโฉอย่างระมัดระวัง เล่าฉากการออกจากค่ายของบังทองหลังจากวางแผนสำเร็จ บรรยายความระมัดระวังที่เขาใช้ในการหลบหนีไปได้อย่างไร ก่อนที่แผนการจะถูกเปิดโผง และการเดินทางกลับไปพบกับจิวยี่เพื่อยืนยันความสำเร็จ การทำงานร่วมกับขงเบ้งและจิวยี่ เล่าถึงการที่แผนโซ่ตรวนของบังทงทำงานร่วมกับการทำนายทิศทางลมของขงเบ้งและการโจมตีด้วยไฟของจิวยี่ เล่าถึงการที่สามอัจฉริยะทำงานร่วมกันอย่างสมบูรณ์แบบเพื่อชัยชนะ ความเสียหายที่ยิ่งใหญ่ บรรยายภาพความเสียหายของทัพโจโฉที่ถูกทำลายโดยเพลิงไฟ และความรู้สึกของโจโฉที่ถูกหลอกอย่างเจ็บแสบ เล่าถึงการที่ชื่อของบังทองถูกจารึกไว้ในฐานะผู้ร่วมสร้างชัยชนะอันยิ่งใหญ่ บังทองสอนเราว่า ปัญญาที่แท้จริงคือความสามารถในการทำงานร่วมกับผู้อื่นอย่างลับๆและเปิดเผย และเน้นย้ำว่าความร่วมมือทางปัญญาสามารถเอาชนะความแข็งแกร่งทางกำลังพลได้
ตอนที่ 6 ความสมดุลของปัญญา มังกรหลับและหงส์อ่อนเคียงคู่ ในที่สุด มังกรหลับและหงส์อ่อนก็มารวมตัวกันที่จกก๊ก นี่คือการรวมตัวของปัญญาที่ยิ่งใหญ่ที่สุด แต่ปรัชญาการทำงานของพวกเขานั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง การทำงานร่วมกันของพวกเขาคือความสมดุลที่ลงตัว ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องการกุนซือแบบไหน ขงเบ้งผู้รอบคอบ หรือบังทองผู้ฉับไว เล่าปี่สอนเราว่าเขาต้องการทั้งสองคนเพื่อทวงดุลอำนาจแห่งปัญญา ความแตกต่างในวิถีทาง เปรียบเทียบภาพลักษณ์และบุคลิกของขงเบ้ง สง่างาม สุขุม เน้นการจัดการกิจการภายใน กับบังทอง บุคลิกเรียบง่าย ฉับไว เน้นการบุกและกลยุทธ์ทำลายระบบ ยุทธศาสตร์ระยะยาวของขงเบ้ง เล่าถึงยุทธศาสตร์ลงจง ที่เน้นการวางแผนระยะยาวนับ10 ปี การสร้างฐานทัพที่มั่นคงและปลอดภัย ขงเบ้งเป็นผู้สร้างรากฐานที่มั่นคง กลยุทธ์เสี่ยงฉับไวของบังทอง เล่าถึงปรัชญาของบังทองที่เน้นความเร็ว การมองหาช่องทางลัด การยอมรับความเสี่ยงสูงเพื่อให้บรรลุผลลัพธ์อย่างรวดเร็ว บังทองคือผู้เร่งรัดความสำเร็จ ฉากการถกเถียงและเคารพซึ่งกันและกัน เล่าฉากการถกเถียงกันอย่างมีเหตุผลระหว่างทั้งสองกุนซือ เช่น การถกเถียงเรื่องความเสี่ยงในการบุกเสฉวน เพื่อแสดงให้เห็นว่าขงเบ้งเน้นความมั่นคง และบังทองเน้นความก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว แต่ทั้งสองก็ให้ความเคารพในความสามารถของกันและกัน
การใช้ประโยชน์จากผู้นำ เล่าถึงการที่เล่าปี่ต้องเรียนรู้ที่จะใช้ปัญญาทั้งสองแบบ คือใช้ขงเบ้งเมื่อต้องการความมั่นคง และใช้บังทองเมื่อต้องการความเร็วและการพลิกแพลง และการที่กุนซือทั้งสองช่วยเติมเต็มจุดอ่อนของกันและกัน ความแตกต่างของกุนซือทั้งสอง คือความสมดุลที่ลงตัว และเป็นปัจจัยสำคัญที่ทำให้จ๊กก๊กเข้มแข็ง ผู้นำที่ฉลาดจะรู้ว่าควรใช้ปัญญาประเภทใดในสถานการณ์ใด
ตอนที่ 7 จุดบอดของผู้นำ การถอดรหัสความลังเลสู่เสฉวน เป้าหมายต่อไปคือเสฉวน ดินแดนแห่งความอุดมสมบูรณ์ที่จำเป็นต่อการสถาปนาอาณาจักร แต่ความท้าทายที่ใหญ่ที่สุดกลับไม่ได้มาจากศัตรู แต่มาจากความลังเลทางจริยธรรมของเล่าปี่ โอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดกำลังจะหมดอายุลง คุณจะทำอย่างไร เมื่อผู้นำที่คุณเคารพกำลังพลาดโอกาสนั้นไป เพราะความลังเล บังทองสอนเราว่า การอยู่เฉยคือความเสี่ยงที่แท้จริง การเข้าสู่เสฉวนในฐานะผู้ช่วยเหลือ เล่าถึงการที่เล่าปี่เดินทางเข้าสู่เสฉวนในฐานะผู้ช่วยเหลือ เล่าเจี้ยง ผู้ปกครองเสฉวน ตามแผนที่วางไว้ บรรยายถึงบรรยากาศที่เล่าปี่ได้รับการต้อนรับอย่างดี ความขัดแย้งทางจริยธรรมของเล่าปี่ เล่าถึงความรู้สึกที่ขัดแย้งอย่างรุนแรงของเล่าปี่ ที่ไม่กล้าโจมตีเล่าเจี้ยง เพราะถือเป็นคนแซ่เดียวกัน และจะเสียชื่อเรื่องคุณธรรม เล่าถึงการที่เล่าปี่ใช้เวลาตัดสินใจนานเกินไปทำให้เกิดความล่าช้าในแผนการ บังทองผู้เร่งรัดอย่างหนักแน่น บรรยายฉากที่บังทองวิเคราะห์สถานการณ์อย่างฉับพลัน เขาย้ำกับเล่าปี่อย่างหนักแน่นว่า โอกาสคือทรัพยากรที่มีวันหมดอายุ และความลังเลของท่านกำลังจะทำลายแผนการของเราทั้งหมด เล่าถึงความจำเป็นที่ผู้นำต้องละทิ้งความเกรงใจส่วนตัวเมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเพื่อส่วนรวม การวิเคราะห์เล่าเจี้ยงและขุนนาง เล่าถึงการที่บังทองชี้ให้เห็นว่า เล่าเจี้ยงเป็นผู้อ่อนแอ ขุนนางแตกแยก และถึงเวลาที่ต้องลงมือทำลายความสงบที่หลอกลวงนี้แล้ว เพราะขุนนางส่วนใหญ่พร้อมที่จะเปลี่ยนฝักฝ่าย ผลกระทบจากความล่าช้า เล่าถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นจากการล่าช้าของเล่าปี่ทำให้ฝ่ายเล่าเจี้ยงเริ่มระแคะระคาย และโอกาสที่เคยง่ายกำลังจะยากขึ้น บังทองต้องทำหน้าที่เป็นผู้ผลักดัน ให้เล่าปี่ก้าวข้ามความลังเลทางจริยธรรม และย้ำว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องกล้าที่จะละทิ้งความเกรงใจส่วนตัว เมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเพื่อส่วนรวม
ตอนที่ 8 ทางเลือกที่ไร้ทางหนี กลยุทธ์ 3 ข้อพลิกใจผู้นำ เพื่อทำลายความลังเลของเล่าปี่ให้สิ้นซาก หงอ่อนได้ใช้กลยุทธ์ที่เฉียบขาดที่เรียกว่า ทางเลือก3ข้อ เป็นการบีบให้ผู้นำต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาดและไม่มีทางถอย คุณจะทำอย่างไรเมื่อทางเลือกที่มีอยู่ล้วนมีความเสี่ยง บังทองสอนเราว่า จงเลือกทางที่มีผลตอบแทนสูงสุด แม้จะต้องแลกมาด้วยความเสี่ยงก็ตาม ฉากการเสนอทางเลือกที่บีบคั้น เล่าฉากที่บังทองเสนอทางเลือก3ข้ออย่างหนักแน่นต่อเล่าปี่ในกระโจมบัญชาการ บรรยายความตึงเครียดของสถานการณ์ ถอยทัพทันที บังทองเน้นย้ำถึงความเสียหายมหาศาลของการละทิ้งโอกาส ค่อยๆยึดครองอย่างลับๆ บังทองชี้ให้เห็นว่านี่คือทางเลือกที่อันตรายที่สุด โจมตีโดยเร็วที่สุด บังทองเน้นย้ำว่านี่คือทางเลือกเดียวที่สอดคล้องกับยุทธศาสตร์หลงจง และจะยึดเสฉวนได้ภายในเวลาอันสั้น การโน้มน้าวเล่าปี่ด้วยเหตุผลทางประวัติศาสตร์ เล่าถึงการที่บังทองยกตัวอย่างเหตุการณ์ในอดีต เพื่อสนับสนุนทางเลือกที่ 3 โดยเน้นว่า ผู้นำที่ยิ่งใหญ่ต้องกล้าที่จะลงมือทำ ความขัดแย้งและการตัดสินใจของเล่าปี่ บรรยายถึงความขัดแย้งภายในใจของเล่าปี่ที่ต้องเลือกระหว่างคุณธรรมกับความอยู่รอดของอาณาจักร และสุดท้ายก็ต้องยอมรับเหตุผลทางยุทธศาสตร์ที่เฉียบขาดของบังทอง และตัดสินใจเลือกทางเลือกที่ 3 พร้อมกับความรู้สึกหนักอึ้ง การเริ่มต้นการบุก เล่าถึงการที่ทัพเล่าปี่เริ่มปฏิบัติการโจมตีอย่างรวดเร็วและลับๆตามแผนของบังทอง บังทองใช้กลยุทธ์นี้เพื่อแสดงให้เห็นว่าความสามารถในการตัดสินใจอย่างเด็ดขาด คือคุณสมบัติสำคัญที่สุดของผู้นำ การตัดสินใจที่ยากลำบากที่สุด มักจะนำมาซึ่งผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ตอนที่ 9 บทเรียนจากคุณธรรม การไว้ใจคนผิด และการแก้ไขสถานการณ์ การบุกเสฉวนดำเนินไปอย่างรวดเร็วภายใต้ปัญญาของหงอ่อน แต่การบุกครั้งนี้ก็มีบทเรียนอันเจ็บปวดที่มาจากการที่ผู้นำยังคงมีความไว้ใจคนผิดอยู่ คุณธรรมและความเมตตาดีเสมอไปหรือไม่ บังทองต้องสอนเล่าปี่ว่า ในสนามรบ ความเมตตาที่มากเกินไป คือจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์ที่อาจนำมาซึ่งหายนะ การยึดเมืองอย่างต่อเนื่อง เล่าถึงการวางแผนรบที่รวดเร็วของบังทอง ในการโจมตีเมืองต่างๆในเสฉวน เล่าถึงความประหลาดใจของฝ่ายเล่าเจี้ยงที่ถูกโจมตีอย่างไม่ทันตั้งตัว การเตือนของบังทองเรื่องขุนนางทรยศ เล่าถึงฉากที่บังทองเตือนเล่าปี่ให้ระวังนายทหารบางคนของเล่าเจี้ยงที่เข้ามาร่วมทัพ เล่าปี่ปฏิเสธที่จะเชื่อในคำเตือนนี้ โดยยึดมั่นในคุณธรรมของตน
เหตุการณ์เมืองโปสุย การทรยศ เล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดความผิดพลาดหรือการทรยศขึ้น ตามประวัติศาสตร์ หรือที่ปรับปรุง ซึ่งทำให้ทัพเล่าปี่เกือบตกอยู่ในอันตราย บรรยายความโกลาหลและความเสียหายที่เกิดขึ้น การแก้ไขสถานการณ์ของบังทอง เล่าถึงการที่บังทองสามารถแก้ไขสถานการณ์ได้อย่างรวดเร็วด้วยปัญญาที่ฉับไวของเขาทำให้การบุกดำเนินต่อไปได้ แต่ก็เป็นสัญญาณเตือนถึงอันตรายที่มาจากจุดอ่อนทางอารมณ์ของผู้นำ บทสนทนาหลังเหตุการณ์ เล่าถึงการสนทนาระหว่างบังทองกับเล่าปี่หลังเหตุการณ์นั้น บังทองชี้ให้เห็นว่า ความเมตตาของท่านคือกรอดป้องกันในยามสงบ แต่เป็นดาบที่แทงตัวเองในยามสงคราม บังทองได้เห็นถึงอันตรายที่มาจากคุณธรรมที่มากเกินไปของเล่าปี่ ซึ่งเป็นจุดอ่อนทางยุทธศาสตร์ที่เขาจะต้องแบกรับความเสี่ยงในเวลาต่อมา และย้ำว่าผู้นำต้องแยกแยะระหว่างความเมตตาส่วนตัวกับการตัดสินใจเชิงกลยุทธ์
ตอนที่ 10 สัญญาณจากฝา เนินมังกรหลับ และโชคชะตาที่ถูกควบคุม ในขณะที่ชัยชนะในการยึดเสฉวนใกล้เข้ามา หงอ่อนก็ได้รับคำเตือนที่ทำให้เขาต้องเผชิญหน้ากับชะตากรรมของตนเอง นี่คือการต่อสู้ครั้งสำคัญที่สุด ปัญญาจะสามารถเอาชนะโชคชะตาได้หรือไม่ คุณจะทำอย่างไร เมื่อรู้ว่าชะตากรรมได้กำหนดจุดจบของคุณไว้แล้ว บังทองสอนเราว่า จงอย่าหนีโชคชะตา แต่จงควบคุมวิธีการที่มันจะมาถึง จดหมายจากขงเบ้ง เล่าฉากที่ขงเบ้งส่งจดหมายหรือคนมาเตือนเล่าปี่อย่างเร่งด่วน โดยระบุว่าต้องระวังอันตรายที่เนินลกลก หรือโลเฟงโป เนินมังกรหลับ เพราะมีคำทำนายถึงอันตรายต่อผู้ที่มีฉายาเกี่ยวข้องกับมังกรหรือหงส์การรับรู้ชะตากรรมของบังทอง เล่าถึงความรู้สึกของบังทองที่อ่านคำเตือนนั้น เขารู้ว่าเขานี่แหละ คือหงส์อ่อน และเนินมังกรหลับคือสถานที่ที่เขาจะกำลังจะไป บรรยายถึงความสงบที่น่ากลัวของเขา เมื่อเผชิญหน้ากับความตายที่กำลังจะมาถึง ความขัดแย้งกับเล่าปี่และการยืนยัน เล่าถึงการที่เล่าปี่พยายามเสนอให้เปลี่ยนเส้นทางเพื่อความปลอดภัย แต่บังทองยืนยันที่จะเดินหน้าตามแผนเดิมอย่างเด็ดขาด เขาให้เหตุผลว่าการหยุดชะงักแผนการในตอนนี้จะทำให้เสียโอกาสในการยึดเสฉวนอย่างถาวร การวางแผนลับ เล่าถึงการที่บังทองเริ่มวางแผนลับๆ เพื่อใช้การเสียชีวิตของตนเองเป็นกลยุทธ์สุดท้ายในการปกป้องเล่าปี่ และสร้างความสับสนให้กับศัตรู การยอมรับอย่างมีสติ เล่าถึงการที่บังทองเลือกที่จะเผชิญหน้ากับชะตากรรมของตนเอง แต่ต้องแน่ใจว่าการเผชิญหน้านั้นจะเป็นประโยชน์ต่อภารกิจที่ใหญ่กว่า เขาเลือกที่จะเป็นผู้กำหนดวิธีการจากไป บังทองไม่ได้ยอมจำนนต่อโชคชะตา แต่เขาเลือกที่จะใช้ชะตากรรมของตนเองเป็นกลยุทธ์สุดท้ายเพื่อความสำเร็จ ปัญญาที่แท้จริงคือการทำให้ความตายมีความหมาย
ตอนที่ 11 การแลกชีวิต กลยุทธ์สุดท้ายที่เนินมังกรหลับ ที่เนินมังกรหลับ ชะตากรรมได้มาถึงหงอ่อนแล้ว แต่เขาได้เตรียมพร้อมสำหรับการจากไปครั้งนี้ เพื่อสร้างตำนานที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของเขาด้วย การเสียสละที่พลิกชีวิตของเล่าปี่ จะมีกุนซือคนใดที่กล้าเดิมพันด้วยชีวิตของตนเอง เพื่อปกป้องเจ้านาย การกระทำของบังทองคือบทพิสูจน์ถึงความภักดีและปัญญาที่อยู่เหนือชีวิต การซุ่มโจมตีของจาง เริ่น เล่าฉากการเดินทัพที่เนิน ลกหลก ซึ่งทัพของเล่าปี่ถูกซุ่มโจมตีอย่างหนักจากทัพของจางเริ่น เล่าถึงความโกลาหลและความตั้งใจของศัตรูที่มุ่งเป้าไปที่เล่าปี่ ผู้มีธงและเครื่องหมายผู้นำ การแลกม้าและชุดเกราะ บรรยายฉากการตัดสินใจอันเด็ดเดี่ยวของบังทอง เขาแลกม้าและชุดเกราะกับเล่าปี่ก่อนถึงเนินลกลก เพื่อล่อให้ศัตรูเข้าใจผิดว่า เขาคือผู้นำสูงสุด ฉากการจากไปอันน่าเศร้า บรรยายฉากที่น่าเศร้าที่บังทองถูกยิงด้วยธนูจำนวนมากจนเสียชีวิตณจุดนั้น เสียงสุดท้ายที่เขาพูด การเสียสละของเขาทำให้ศัตรูหยุดโจมตี เพราะคิดว่าเป้าหมายหลักได้ตายแล้ว ผลลัพธ์และการรอดชีวิตของเล่าปี่ เล่าถึงการที่เล่าปี่รอดชีวิตมาได้ และความเศร้าโศกเสียใจอย่างสุดซึ้ง เมื่อทราบข่าวการเสียชีวิตของกุนซือคู่ เล่าถึงการที่ทัพเล่าปี่สามารถใช้โอกาสนี้ในการจัดทัพใหม่ และเอาชนะการซุ่มโจมตีได้ การตระหนักรู้ของเล่าปี่ เล่าถึงการที่เล่าปี่ตระหนักรู้ถึงความสำคัญของการเสียสละครั้งนี้ และสัญญาว่าจะสานต่อภารกิจยึดเสฉวนให้สำเร็จ การตายของบังทอง คือการเสียสละที่คำนวณแล้วที่นำมาซึ่งชัยชนะที่แท้จริง เขาได้พิสูจน์ว่า ความภักดีที่มาพร้อมกับปัญญาคือพลังที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
ตอนที่ 12 มรดกของหงอ่อน วิถีชีวิตที่ไม่ยอมจำนนต่อโชคชะตา แม้หงอ่อนจะจากไปอย่างรวดเร็ว แต่เรื่องราวของเขาได้ทิ้งมรดกทางปัญญาอันล้ำค่าไว้ให้เราได้เรียนรู้ถึง วิถีชีวิตที่ไม่ยอมจำนนต่ออคติและโชคชะตา นี่คือบทสรุปของสิ่งที่เขาได้สอนเราผ่านการกระทำทั้งหมด คุณจะนำบทเรียนจากชายผู้ที่ยอมใช้ความอัปลักษณ์ของตนเองเป็นอาวุธ ไปสร้างชีวิตที่ไม่ต้องสยบต่อโชคชะตาได้อย่างไร นี่คือสี่หลักคิดสุดท้ายจากบังทอง
ปัญญาที่อยู่เหนือรูปลักษณ์ เล่าถึงการที่บังทองเอาชนะอคติของซุนกวนและเล่าปี่ ข้อคิด จงใช้ความสามารถของคุณมาทำลายอคติที่ผู้คนมีต่อคุณ อย่าปล่อยให้ภาพลักษณ์ภายนอก มาบดบังคุณค่าที่แท้จริง การทำลายระบบที่ยิ่งใหญ่ เล่าถึงแผนโซ่ตรวนที่พลิกสถานการณ์ในศึกเซ็กเพก ข้อคิด จงมองหาจุดตายที่ซ่อนอยู่ในปัญหา หรือคู่แข่งที่ดูแข็งแกร่งที่สุด ความกล้าหาญในการลงมือทำ เล่าถึงการที่บังทองเร่งรัดเล่าปี่ให้ตัดสินใจโจมตีเสฉวนอย่างรวดเร็ว ด้วยกลยุทธ์3ทางเลือก ข้อคิดจงกล้าที่จะลงมือทำก่อนที่โอกาสทองจะหมดอายุ การเสียสละเพื่อภารกิจ เล่าถึงฉากสุดท้ายที่นนมังกรหลับ ข้อคิด จงถามตัวเองว่า เป้าหมายสูงสุดของชีวิตคืออะไร และคุณพร้อมที่จะแลกอะไรกับเป้าหมายนั้น จิตวิญญาณหงอ่อน สรุปว่าชีวิตของบังทองคือการยืนยันว่า ปัญญาที่แท้จริงอยู่เหนือรูปลักษณ์และชะตากรรม เขาคือสัญลักษณ์ของความยืดหยุ่นที่พลิกแพลง มังกรน้ำ และปัญญาที่กล้าหาญหงอ่อน หลังจากได้เรียนรู้จากหงอ่อนแล้ว คุณจะนำหลักคิดเหล่านี้ไปใช้เพื่อลิขิตชะตาชีวิตของคุณเองได้อย่างไรบ้าง จงใช้ชีวิตของคุณเป็นกลยุทธ์ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อไม่ให้คุณพลาดทุกการเดินทางของพวกเรา ขอรบกวนทุกท่านช่วยกดไลค์ กดติดตาม และกดแจ้งเตือน เพื่อเป็นกำลังใจและติดตามเรื่องราวต่อๆไปของพวกเราด้วยนะครับ